สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้พามาชมกบเมืองหนาว
Да ёбаный. Ух. Ить.
ฟินแลนด์พี่น้องฟินแลนด์
Пацаны, нам надо икру вашу.
เมือ งหิมะ ปาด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 
Лягушка
หิมะลง
и икринка. Цеплял в полете.
เต็มพื้นที่ขาวโพลนแล้วก็หนาว
О, ось, парочка.
หนาวมากนะคะ
Дай я потрогаю.
หนาวเหน็บ แต่เราไม่คิดว่า
Ой.
มันสิมีกบ พี่น้องก
Осталось только на руке взять.
บ
А.
เอ อ
Вот бошки у них там выглядывают.
ตอนหิมะลง
Давай. О, да, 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 моя, моя.
หนาวๆ กบมันไปอยู่ไสพี่น้องกบไปอยู่
Ну стой, не надо. Ну,
ไส
ну ты сейчас эту тетю загрызла.
มื้อนี้ยายฉิมเป็นอิหยังที่แบบว่า Amazing มากเลยเด้อค่ะ
Да, это наша.
บ่เคย
Ну не надо.
บ่เคยเจอ บ่เคยพ้อกบหลายขนาดนี้
Икринки. Ой.
มื้อนี้
Ой.
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เห็น กบ
Чтобы она сюда прыгнула, я
หลายคักหลายแน่พี่ น้องนี่เป็น
возьмем ее.
На, на, на.
ประวัติศาสตร์
О, да, беремо.
ปกตินี่เราพ้อกบบ่ พ้อจ้ะพ้อ
Андрій, ось на мене дивиться, підюк.
เวลาเข้าไปป่าไปเก็บหมากไม้ไปเก็บเห็ดพ้อทีละโตสองโตพี่น้อง บ่ได้เคยพ้อมันเป็นฝูงเยอะขนาดนี้แหม
На.
อันนี้หลายถือว่าหลายคัก
Очень хороший. Він такий жирний.
เด้อค่ะ เป็นร้อยร้อยโตแล้ว
Хороший.
Давай ты этих жалеть.
มันขึ้นมาวางไข่ค่ะ
Хороший бобер.
เพราะว่าช่วงนี้ฟินแลนด์หิมะละลาย อากาศอุ่น
Я посмотрел на свои кроссовки и чуть не
กบขึ้นมาวางไข่
Иди,
ผสม พันธุ์วางไข่ค่ะ
иди сюда.
หลายคัก จนแบบว่ามันอดบ่ได้ที่จะเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะว่า กบเมืองหนาวก็มีคือกันเด้อค่ะ แล้วก็บ่ได้มีน้อยๆมีหลายคือกัน มีหลายคักหลายแหน่จนมันเป็นอิหยังที่แบบว่า มันบ่ถ่ายบ่ได้ อือ บ่เอามาฝากบ่ได้ค่ะ สิบอกว่า Oh my god Oh my god กบพี่น้องกบ กบอิหยังคือหลายคักหลายแหน่แท้ประมาณนี้น่ะค่ะ คืออยากจะกรี๊ดแต่ว่ามันกรี๊ดบ่ได้เด้อ เพราะว่ามันมีอั่นเด็กน้อย พอเขาเห็นเราถ่ายคลิปเด็กน้อยเขาก็มาเล่นนำกบ เล่นบ่ได้เล่นธรรมดาพี่น้อง เอาแส้เอาไม้มาตีหัวกบ กบมันวางไข่เขาก็เอาไม้มาเขี่ยน่ะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นเด็กน้อยรัสเซียแล้วเว้า เราเว้าภาษาฟิน เขาฟังบ่รู้เรื่องเนาะ ว่าบ่ให้เฮ็ด อย่าไปเฮ็ดมัน ปล่อยปล่อยปล่อยเขามาวางไข่จั่งซี้ เขาก็ฟังเราบ่รู้เรื่อง ก็เลยได้ปล่อยเลยตามเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมเด้อว่ากบเมืองนอกอะ กบเมืองหนาวอะ มันก็มีคือกันพี่น้อง ข้อยก็งึดคือกันว่ามันอยู่ได้จั่งใดนะคะ มื้อนี้ยายฉิมก็เลยเอามาฝากค่ะ เอา เอามาฝาก เอาชีวิตสัตว์โลกผู้น่ารักนี่ล่ะมาฝากเด้อพี่น้อง มันเป็นอิหยังที่ Amazing หลายๆ Amazing คักแน่ ข้อยอยากเว้าคำนี้เพราะว่าหยัง คือช่วงที่หิมะลงติดลบยี่สิบสามสิบองศา เขาอยู่จั่งใด เขาไปอยู่จั่งใด เขาขุดรูอยู่ใต้ขี้ดินบ่พี่น้อง เออ มันเป็นอิหยังที่แบบว่าน่าสนใจเดะนี่ อือ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ Kiitos moi moi. หือ